จากครับดูจากปัจจัยแวดล้อมตอนนี้ทั้งกิ่งก้านสาขาบริวารของแต่ละฝ่ายบางทีแยกกันอาจจะดีกว่านะครับ
ครับก็ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นับจากนี้ไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่กฎหมายลูกเนี่ย มีความชัดเจนว่าตกลงเนี่ยจะมีสาระอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการหารด้วย100หรือ500ซึ่งทางศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยวันที่30พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประเด็นข่าวคราวเรื่องการเลือกข้างนะฮะ ของบรรดาแกนนำในพรรคพลังประชารัฐรวมทั้งพี่น้องสองปอแยกกันเดินเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งแยกกันแบบเด็ดขาด หรือไม่ก็อาจจะเป็นการแยกกันเดินรวมกันตีแต่ว่าบริบทของสถานการณ์ทางการเมืองณปัจจุบันกับหลังวันที่30พฤศจิกายนอาจจะแตกต่างกันได้ครับเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ต่างๆที่มีการพูดถึงกันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นร้อนนะครับที่ผู้คนโดยทั่วไปกำลังตั้งเป็นประเด็นคำถามอยู่ว่าตกลงพี่น้องสองปอแยกกันเดินเนี่ยเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่ยุทธศาสตร์ในการที่จะนำมาใช้เพื่อลวงฝ่ายที่อยู่ตรงกันข้ามก็ตามทีแต่ว่าบางครั้งนะครับเรื่องข่าวลือมักจะเป็นข่าวจริงที่มาเร็วกว่ากำหนด เรื่องนี้แน่นอนที่สุดแฟนคลับ FC ของพลเอกประยุทธ์และพลังประชารัฐส่วนหนึ่งนั้นไม่เชื่อนะฮะแล้วก็มองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกเพราะว่าสองคนนี้ต้องขายเป็นแพ็คครับจะแยกกันขายนี่ไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าจนถึงขณะนี้นะครับก็ยังไม่มีใครออกโรงมาปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงทั้งที่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับผู้สื่อข่าวเองก็พยายามที่จะรอความชัดเจนจากหลายต่อหลายคนแต่ก็ยังไม่รับคำตอบครับยิ่งมีท่าทีนะครับจากแกนนำบางคนในพรรคพลังประชารัฐยิ่งสะท้อนว่านัยยะของการที่จะแยกกันเดินเป็นการชั่วคราวนั้นมันมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่คุณสุชาติชมกลิ่นนะครับเมื่อสักครู่เราก็ได้เห็นท่าทีไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ร่วมทริปแล้วก็สายตรงกับพลเอกประยุทธ์นะฮะ ผูกพันกับพลเอกประยุทธ์ ไปลุยตลาดที่ซาอุดิอาระเบียก็ไปด้วยกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดคุณสุชาติชมกลิ่นนี่เป็นคนที่ปกป้องพลเอกประยุทธ์นี่แบบ ถวายตัวเลยนะครับ จำได้ใช่ไหมครับตอนที่ คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับหัวหน้าพรรคไทยศิวิไลท้าชกกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับจะโดยมุ่งหวังในการที่จะให้ มีชื่อมีข่าวเกาะกระแสอยู่บนหน้าสื่อหรือไม่อย่างไรก็ตามทีนะครับแต่ว่ามีการท้าชกทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยหนุ่มแน่นกว่าพลเอกประยุทธ์เยอะครับ คนที่อาสาออกมาพร้อมที่จะรับคำท้าพร้อมที่จะขึ้นชกกับ พี่เต้เองเนี่ยก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นครับอดีตนักมวยงานวัดเนี่ยแหละฮะ มีการซ้อมการเตะกระสอบทรายให้เห็นเป็นที่ปรากฏด้วยนะครับเรียกได้ว่าอายุอาจจะมากกว่าคุณมงคลกิจถึง 6-7 ปีไม่เป็นปัญหาไม่เป็นสำคัญครับ พร้อมที่จะปกป้องพลเอกประยุทธ์คนอย่างนี้แน่นอนที่สุดครับเมื่อถึงเวลาที่ต้องแสดงจุดยืนก็คาดกันได้อยู่แล้วว่าตกลงจะแสดงจุดยืนอย่างไรนะครับคุณสุชาตินั้นชัดเจนครับว่ายังไงยังไงก็ยังอยู่ยังเลือกข้างพลเอกประยุทธ์อยู่ ขณะที่คุณสันติพร้อมพัฒน์ครับคนนี้เป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐขยับขึ้นมาได้เนี่ยมาเป็นเลขาแทนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็มาจากการสนับสนุนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับ เปิดทางให้ขึ้นมานั่งในเก้าอี้ใหญ่นะครับเลขาธิการพรรคที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาลนอกจากนี้นะครับยังแสดงให้เห็นถึงความ พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะให้การสนับสนุน โดยการลงไปเป็นประธานจัดงานนะครับในพิธีใหญ่งานใหญ่นะครับเป็นงานเก่าแก่นะครับเป็นประเพณีโบราณเก่าแก่ของเพชรบูรณ์แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวด้วยครับก็คืองานอุ้มพระดำน้ำเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาคงจะจำก็ได้กับพลเอกประวิตรเนี่ยลงไปเป็นประธานในงานให้นะฮะเจ้าตัวเนี่ยคุณสันติเนี่ยก็ยิ้มแก้มปริเลยนะครับในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคก็พูดล่าสุดแล้วนะครับบอกว่าไม่ทิ้งพรรคพลังประชารัฐนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวอยู่พรรคหนึ่งครับว่าอาจจะไปอยู่พรรค ภูมิใจไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่กระแสข่าวที่บอกว่าร้อยธรรมนัสนั้นจะกลับคืนมาสู่พรรค พลังประชารัฐอีกรอบหนึ่งแต่ว่าล่าสุดเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์จะไปที่เพชรบูรณ์เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะไปทำให้ คุณสันติเองเนี่ยเริ่มที่จะมีการลังเลหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ แต่ว่าทั้งสองคนเป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งครับตัวอย่างหนึ่งของระดับแกนนำในพรรคพลังประชารัฐซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องแยกทางกันเดินของพี่น้องสองปอเป็นจริงครับก็เท่ากับว่าหลีกเลี่ยงไม่พ้นครับกำลังถูกบังคับให้เลือกข้าง ตกลงจะอยู่ข้างไหนจะไปหรือจะอยู่นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวยืนยันตรงกันนะครับว่า2ปอเนี่ยโทรศัพท์ไปยังสสของพรรคพลังประชารัฐแบบเรียงตัวเลยนะครับถามว่าจะอยู่หรือไป นี่ก็ถือได้ว่าระดับแกนนำก็ดีระดับสสก็ดีเนี่ยก็อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ จะต้อง เลือกข้างนะครับว่าตกลงเนี่ยจะไปอยู่กับใครนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ในส่วนของพลังประชารัฐเองนะครับอาจจะมีสสบางส่วนเนี่ยพยายามที่จะให้2ปอเนี่ยคุยกันให้จบ ว่าความชัดเจนสำหรับเรื่องการเดินหน้าต่อพลังประชารัฐจะเป็นอย่างไรแคนดิเดตนายกตกลงจะเป็นใครนะฮะก่อนที่ในเวลาถัดมาก็จะมีการนำบางส่วนไปคุยกับพลเอกประวิตรนะครับบอกว่าท่านนั่นแหละเหมาะที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไปขายในสนามเลือกตั้งขายง่ายกว่าที่จะขายเพียงแค่2ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับจนเจ้าตัวเนี่ยตกปากรับคำในที่ประชุมของพรรคพลังประชารัฐนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าหลังจากที่พยายามลุ้นให้2ปอคุยกันเพราะมันมีเรื่องของ2ปอแยกทางกันเดินก็แน่นอนที่สุดครับทั้งแกนนำทั้งสสบางส่วนก็อดที่จะใจหายไม่ได้นะครับแล้วก็ลังเลในการที่จะตัดสินใจว่าตกลงเนี่ยจะไปอยู่กับใคร คือไม่ต้องดูอื่นไกลครับไปดูจากคุณสมศักดิ์เทพสุทิน นี่เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มสามมิตรกลุ่มที่เชื่อว่ามีจำนวนสสมากที่สุดในพรรคพลังประชารัฐณปัจจุบันครับ คุณสมศักดิ์เนี่ยพูดเป็นเชิงปรัชญาเลยเมื่อวานนี้ครับระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องของแก่นแกนพูดถึงเรื่องปัจจัยและข้อมูลใหม่ที่จะใช้ในการประกอบในการพิจารณาตัดสินใจนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยน่าจะเป็นบุคคลสำคัญนะครับที่สามารถที่จะชี้อนาคตว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะยังเดินหน้าต่อไปจะเติบใหญ่แค่ไหนหรือว่าจะลดขนาดลงเพราะว่าถ้าไปดูจากสิ่งที่ มีการประกาศคณะกรรมการนโยบายพรรคที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้ครับนี่เป็นคณะกรรมการที่มีบทบาทจะมีความสำคัญในการกำหนดแนวทางรวมทั้งนโยบายในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งคนของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะฮะอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้อื้อเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสรุตเนื่องจำนงคุณบุญยิ่งนิติกาญจนานะครับหรือแม้แต่คุณสัมพันธ์ไม่อยู่โซะนะฮะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่คุณสมศักดิ์ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้มันก็สะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งครับว่าปกติธรรมดาโดยธรรมชาติของนักการเมืองโดยทั่วไปเขาอาจจะไม่ได้มองตัวบุคคลเป็นหลักครับ แต่สิ่งที่จะมองอะไร มีการมองไปถึงอนาคตข้างหน้าครับว่าพรรคการเมืองไหนกลุ่มไหนที่จะชนะเลือกตั้งและได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั่นก็คือสิ่งที่ทางฝ่ายการเมืองนั้นจะมองข้ามไปถึงตรงนั้นนะฮะ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็นอย่างหนึ่งครับก็คือถ้าเราจะไปดูกันในสนามเลือกตั้งนะครับไปประเมินจากเรื่อง จำนวนคะแนนเสียงคะแนนนิยมในพื้นที่นะครับของแต่ละพรรคการเมืองนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังประชารัฐเราไปดูนะฮะในส่วนของ ผลสำรวจของโพลนะฮะผลสำรวจของโพลสำหรับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรคพลังประชารัฐนะครับถ้าเกิดว่า2ปอแยกกันเดินจริงนะครับแน่นอนที่สุดมันจะกระทบต่อสนามเลือกตั้งในหลายจุดในหลายเขตตั้งแต่ในพื้นที่ภาคใต้ครับชัดเจนนะฮะในพื้นที่ภาคใต้สสพลังประชารัฐมี14คนกรุงเทพมหานครสสพลังประชารัฐมี12คนนะฮะดูจากโพลอย่างน้อย 2-3 สำนักนะครับพลเอกประยุทธ์ยังขายได้โดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ภาคใต้ยังอยู่ในอันดับที่1ครับ ขณะเดียวกันนะครับก็แน่นอนที่สุดพอพลเอกประยุทธ์ขายได้ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ อาจจะมีสสบางส่วนของพรรคพลังประชารัฐจะต้องลังเลครับว่าตกลงเนี่ยจะย้ายตามพลเอกประยุทธ์ไปหรือไม่หรือจะยังจะอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐและก็แน่นอนที่สุดมันจะมีผลไปถึง ในสนามภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยนะครับนี่ภาคกลางนะครับนี่ของนิดาโพลที่ทำออกมานะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังอยู่ในลำดับที่3นะติดลำดับ3ลำดับแรกนะฮะสำหรับคนที่สนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีขณะที่ในส่วนของพรรคการเมืองนะครับที่ประชาชนทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับให้การสนับสนุนเนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็จะอยู่ในลำดับที่4ครับคือ4อันดับแรก ตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็อยู่ใน3อันดับแรกครับคือคล้ายๆกับสะท้อนให้เห็นว่าอะไรสะท้อนให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์คือพลังประชารัฐพลังประชารัฐคือพลเอกประยุทธ์ครับพอมีการแยกกันเดินปั๊บเดี๋ยวจะมีปัญหาแน่นอนครับสำหรับคะแนนนิยมและการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับผู้คนจะสับสนมันก็เหมือนกับกรณีของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับก่อนหน้านี้เป็นแคนดิเดตนะครับเป็นคนสำคัญในพรรคเพื่อไทยคะแนนนิยมนี้ออกมาชัดเจนแต่พอมาตั้งพรรค ไทยสร้างไทยขึ้นมาครับคนก็สับสนมากนะครับตกลงคุณหญิงสุดารัตน์กับพรรคไทยสร้างไทยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยตกลงอะไรเป็นยังไงกันแน่ครับกรณีของพรรค พลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์นี่ก็แน่นอนที่สุดครับก็หลีกหนีไม่พ้นละในการที่จะเจอกับสถานการณ์อย่างนี้ประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งครับเมื่อวานผมได้คุยกับอาจารย์ทวีสันโลนานุรักษ์นะครับซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์ทวีสันเนี่ยบอกว่าถ้า2ปอเนี่ยแยกกันเดินครับมีปัญหาแน่นอนครับอย่างที่เรียนไว้ตอนต้นคือต้องทำเป็นแพ็กเกจในการที่จะเสนอขายถ้าแยกกันปั๊บมีปัญหาเลยครับฝ่ายตรงข้ามได้ใจเลยนะครับฝ่ายตรงข้ามมองว่ากำลังของพลังประชารัฐและบิ๊กตู่นี้จะอ่อนแอลงนะครับ อาจารย์ทวีสันบอกว่าถ้า2ปอเนี่ยจะเดินหน้าต่อนะครับต้องการที่จะสานต่ออำนาจต้องทนครับต้องคุยกันให้ได้ครับ และที่สำคัญต้องไม่แยกกันนะครับเพราะว่านโยบายยุทธศาสตร์ที่บอกว่าแยกกันเดินรวมกันตีอาจารย์ทวีสันบอกว่าใช้ไม่ได้กับสถานการณ์และบริบททางการเมืองนับจากนี้ไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะอาจารย์ทวีสันบอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นไปด้วยความเข้มข้นแต่ต่อสู้กันรุนแรงที่สุดและอาจจะตัดสินกันที่กำลังทุนครับ อาจารย์ทวีสันบอกว่าเขตเลือกตั้งแต่ละเขตจะใช้เงินประมาณ250ล้านบาทครับ จำไม่ผิดครับพูดไม่ผิดครับ250ล้านบาท400เขตเลือกตั้งวงเงินก็ประมาณ100,000 ล้านบาทครับนี่ก็คือสิ่งที่มาสนับสนุน การวิเคราะห์ของอาจารย์ทวีสันบอกว่าอาจจะตัดสินกันด้วยกำลังทรัพย์เพราะฉะนั้นถ้าใช้วิธีการแยกกันเดินร่วมกันตีครับแน่นอนที่สุดมันจะมีผลต่อสนามเลือกตั้งด้วยนะฮะก็เลยทำให้แฟนคลับของพลเอกประยุทธ์ก็ดีครับ FC ของพลังประชารัฐเองก็ดีเนี่ยก็ได้แต่คาดหวังนะครับว่าเรื่องนี้จะยังไม่ใช่เรื่องจริงหรือถ้าเป็นเรื่องจริงก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์กันได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องรอวันที่30พฤศจิกายนนะฮะนี่คือสิ่งที่ยังต้องลุ้นต้องติดตามไปเพราะว่าถ้าถามวันนี้เนี่ยมันยังตอบไม่ได้นะครับว่าตกลงอะไรจะเป็นอย่างไรนะครับรอวันที่30พฤศจิกายนรอให้มีความชัดเจนก่อนว่าสูตรในการคิดคำนวณเนี่ย100กับ500เนี่ยตกลงจะใช้ตรงไหนนะฮะแต่ว่าณถึงขณะนี้สิ่งที่เราจะได้ยินได้ฟังในช่วง 2-3 วันนี้แล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปอีกหลายวันก็คือ แกนนำในพลังประชารัฐตกลงจะไปอยู่กับใครก็คล้ายๆกับถูกบังคับให้เลือกข้าง
ครับ
และไม่ใช่เฉพาะแกนนำและสสพลังประชารัฐครับแฟนคลับคนที่เคยเลือกพลังประชารัฐเคยเลือกพลเอกประยุทธ์ก็กำลังถูกบังคับให้เลือกข้างเช่นเดียวกันครับ
ครับขอบคุณคุณประจักษ์ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ปรากฏการณ์